สวัสดีค่ะเข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะค่ะวันนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำแกงเผ็ดหมูใส่มะเขือนะคะ ค่ะเราใช้ก็จะใช้เป็นพริกแกงใต้นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำแกงเผ็ด หมูนะคะใส่มะเขือนะคะ ค่ะอันนี้ก็มะเขือเราก็ ผ่าแล้วก็ล้างแช่น้ำเกลือ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะใช้กะทิแค่1กล่องนะคะค่ะเราก็จะเคี่ยวกะทิก่อนนะคะ ค่ะกะทิของเราก็เดือดแล้วนะคะ ค่ะเราจะใส่พริกแกงลงไปนะคะ พริกแกงนี้ก็จะเป็นพริกแกงใต้นะคะที่เราตำเองนะคะ ค่ะเมื่อเครื่องแกงของเรานะคะที่เคี่ยวกับน้ำกะทิส่งกลิ่นหอมดีแล้วนะคะเราก็ใส่เนื้อหมูนะคะลงไปเลยนะคะ ค่ะพอหมูใกล้สุกแล้วนะคะเราก็จะใส่มะเขือลงไปเลย ค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำนะคะ ค่ะปิดฝาไว้รอให้เดือดอีกรอบนึงค่ะ เปิดฝาแล้วก็คนบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ มะเขือใกล้สุกแล้วนะคะเราก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะลงไปเลย ค่ะปรุงรสด้วยผงชูรสนะคะชูรสครึ่งช้อนชานะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะปลายช้อนนิดนึงนะคะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ค่ะแล้วก็น้ำปลานะคะ2ช้อนโต๊ะ ค่ะแล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ค่ะแล้วก็รอให้มะเขือสุกดีก่อนนะคะ ชิมรสชาติดูนะคะ ค่ะก็ได้รสชาติที่ถูกใจแล้วนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆ ได้รสชาติที่ยังไม่ถูกใจก็สามารถปรุงเพิ่มเติมได้อีกนะคะในขั้นตอนนี้นะคะ ค่ะตอนนี้มะเขือก็สุกแล้วนะคะเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ